เดี hey, he s <S he? He Dude, ่ยวเาเฮ้ยอะไรเอ้ยหวขาวขานันะเล่าขาวไกน่จะเบี่ยน่นะเไรอยู่ไรอยกวนารักแกกวยนรกใ